จากท่านนายกเศรษฐาขยับไปที่ท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์
ค่ะ
ด้วยความเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังด้วยความเป็นแม่งานคนหนึ่งของเงินดิจิทัล
ค่ะ
เมื่อวาน คุณจุลพันธ์ไปชี้แจงการปฏิการการเงินของสภาผู้แทนเขาเรียกไปชี้แจง
ค่ะก็ไป
ความตอนหนึ่ง นักข่าวก็ก่อนเข้าชี้แจงนะนักข่าวก็ดักหน้าดักหลัง
ค่ะ
ถามคุณจุลพันธ์
เรื่องนี้แหละ
คุณจุลพันธ์ ถ้าร่างพรบเงินกู้500,000 ล้านไม่ผ่านกระบวนการทางรัฐสภา มีแผนสำรองหรือไม่
ค่ะ
หมายถึงรัฐบาลมีแผนสำรองหรือไม่ถ้าร่างกฎหมายไม่ผ่าน
เตรียมไว้หรือยังมีหรือยังบอกหน่อย
คำตอบสั้นๆจากปากคุณจุลพันธ์ก็คือ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแค่นี้แหละค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มี ไม่มีสรุปนะท่านนายกเศรษฐา ท่านบอกว่าถ้าสภาไม่ผ่านร่างกฎหมาย สภาต้องอธิบายประชาชนเองต้องตอบคำถามประชาชนเอง
ใช่เพราะประชาชนเขาอด 10,000 ไง
ขณะเดียวกัน ถ้าไม่ผ่านสภา คุณจุลพันธ์ก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยก็ดีรัฐบาลเศรษฐาก็ดีไม่มีแผนสำรอง
ไม่มี
จบ
ค่ะ